สรุปองค์ความรู้ที่ได้จากการฝึกประสบการณ์วิชาชีพร่วมกับสถานประกอบการของนายจตุรงค์ คงแสง สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพสังขะ สถานประกอบการที่เข้ารับการฝึกประสบการณ์บริษัทไทยวอเตอร์เจเนเรชั่น จำกัด ระยะเวลาที่เข้ารับการฝึกประสบการณ์ ยี่สิบเก้า เมษายน ถึง สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเรียนรู้ที่ได้จากการฝึกประสบการณ์ หนึ่ง ความรู้และทักษะด้านการทำงานเป็นทีม สอง ความรู้และทักษะด้านการเขียนโปรแกรม Mable Logic Control สาม ความรู้และทักษะด้านการวางแผนการเดินทาง แนวทางในการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้เรียน หนึ่ง วางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียน นักศึกษาให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน สอง เตรียมความพร้อมให้นักศึกษาที่ฝึกอาชีพในสถานประกอบการวิชาชีพ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ให้ได้รับการฝึกอาชีพที่เหมาะสม และมีสภาพการทำงาน และที่พักที่ปลอดภัย ผลลัพธ์ที่คาดว่าจะเกิดกับผู้เรียน หนึ่ง ได้รับการฝึกอาชีพที่เหมาะสม และมีสภาพการทำงาน และที่พักที่ปลอดภัย สอง มีความพร้อมด้านความรู้และทักษะที่ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน กระบวนการขยายผลกับเครือข่าย เพื่อนร่วมงาน หนึ่ง ประสานสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานในการจัดตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานในสถานศึกษา สอง ประสานเครือข่ายครูสาขาช่างอิเล็กทรอนิกส์ในการพัฒนาแผนฝึกร่วมกับสถานประกอบการ ในการเข้ารับการฝึกประสบการณ์ร่วมกับสถานประกอบการนั้น จะพบกับเทคโนโลยีที่ค่อนข้างสูงกว่าเทคโนโลยีในสถานศึกษา ฉะนั้นหากได้รับการฝึกอบรมเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงาน หรือเทคโนโลยีที่จะออกฝึกประสบการณ์จะถือเป็นการเตรียมตัวที่ดี เพราะหากไปเรียนรู้ในสถานการณ์จริงนั้น อาจทำให้เสียโอกาสหรือเวลา เพราะระยะเวลาที่ฝึกนั้นค่อนข้างน้อย ขอขอบพระคุณ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา บริษัทไทยวอเตอร์เจเนเรชั่น จำกัด แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพสังขะ